มีทางตัน มันจะมีทางตันที่เป็นกระจก
เฮ้ย
มันเป็นมันเป็น
เห็นไหมผีไหม
เหมือนอันนั้นป้าอารมณ์แบบ
mirror โอ้ลินดาลินดามันมอง
เออเป็นกระจก
เดินมามันเดินมามันเดินมา มัน
ลินดา
อะ
เดินมา
มันมองทะลุมันมองทะลุไม่เป็นไรถ้ากระจกมันมันยิงปืนเหรอ
เอ้า
มันมีปืนมันมีปืน
มันยิงปืนเหรอ
มันมีปืน
มันยิงทะลุกระจกมันยิงทะลุกระจก
กูชอบอะ
อะไร
เมื่อกี้กูโดดลงไปตายแล้วกูไปโผล่
อะไร
กูนะ
ที่ไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย ไล่มันไล่
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน
มันไล่ มันไล่
มีผีมันมีผี
โอมไปช่องโอมโอมไปซ้ายโอมไปซ้ายไปซ้าย
ถ้าตัวนั้นเป็นบีช็อปกูเข้าใจได้
ลองไปซ้ายดูขวามันตันอ่ะ
ตัวไหนตัวไหนคืออันนี้เนี่ย
มึงอย่าโดดเหยียบดำ
ตัวนี้คืออะไร
ฮะ
ตัวที่มีมงกุฎเนี่ย
โอ้ย มึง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 เห็นภาพข้างหลังไหม ภาพข้างหลัง ภาพที่มันเปลี่ยน
เออ
โอ้กูกด
เออ
กุ้ง
นั่งแล้วกูตาย
หมี
มึงเห็นภาพภาพข้าง
อ๋อหอย
หอยทาก
หลังน่าจะบอกอะไรมึงได้
ทาก
ภาพที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
หมี หอยทาก
หอยทากกับหมีหอยทากสีดำ
ใช่
ตาย
อะไรกูไม่เข้าใจ
กระต่ายขาว เออ
อืม
อันนี้เดิน
ไม่เก็ตว่ะ
หรือว่ามันมีอะไรบนพื้นวะ
เอ้าแล้วมึงจะกินกูทำไมกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผีไปไหนแล้ววะโอ้โหเหี้ยจะแดกหัวกูอยู่แล้วเนี่ย
คือคือกูยังไม่ได้ทำอะไรมันจะกินกูทำไมอ่ะ กูไม่กลัวละไอ้ผีลิงแม่งน่ารำคาญไอ้ควาย
ใครก็ได้เอาผีหมักลุกออกไปจากกูเท
จัดผีลิงดิ
นี้คือบีช็อปตัวนี้คือบีช็อป บีช็อปเดินเป็นตัว X
อุ้ยผีลิงมองหน้ากู
ไม่มึงคือเราเดินชนกับไอ้แค่ผีตัวนั้นเราก็ถูกแดกแล้วอะ
หมี
ไม่มันจะมีภาพภาพเป็นสีขาวกับข้างนอกเป็นสีดำเว้ย
อย่ากินกูไอ้สัตว์
มันจะสลับกันภาพสีขาวสีดำข้างนอกสีขาวสีดำมันจะไม่เหมือนกันไม่รู้ว่ามันให้เราดูอืมโคมไฟ ไม่ใช่
เดี๋ยวปุ๊บ อันนี้กูลอง
หอยทาก หอยทากช้าเหรอ
โอ้ย อ๋
กูต้องยืนสีอะไรอะ
อ
เออ
มึงลองเดิน มึงลองเดินตามสีสีของสีของสัตว์ดู ถ้าสีมันเป็นสีขาว มึงลองเดินไปดู ถ้าเกิดสีมันดำ มึงเดินไปช่องดำดู ลองทดสอบดู
แล้วไอ้ตัวเหม็นน่ะมันมีทั้งขาวทั้งดำอ่ะ
ถ้าเกิดภาพของสัตว์ มึงก็เดินดำไปดิ
โอเคตอนนี้ขาว
โอ้ย ลิงเอ้ยโง่
ดำ
กูต้องยืนช่องช่องแรกสีอะไร
ไม่ไม่ได้
ได้เว้น
กูไม่ได้หัวกูอะ
ขาว เอ้า
ขาว กูโดดอยู่ขาว
กูขาวแต่กูตาย
ขาว
กูอยากจะบ้าตาย
ขาว
โอเว่นอย่าเพิ่งไป
ขาว ดำ
ดำ
ใครตายขาว อันนี้อะไรไม่รู้
เออ
เว้น
ขาว ขาวเอ้ยใครชนกูชนทำเหี้ยอะไรดำ
เออ
อ้า กูผ่านแล้วมันจะล็อกตายปะวะ อย่านะสัตว์ นี่กูมาถึงแล้วกูมาถึงแล้ว
ดำ ดำ
ดำ
ขาว
มีคนตายละหนึ่งคน
เอา
เอากูมาแล้ว การน้ำร้อน
โอ้ยล่อมันไปหน่อย
นี่ไงเอาการน้ำร้อนมาต้ม อุ้ยแตกแล้วไอ้น้ำ
เออ
อากาศแรงสูง
เอาพี่นนท์ไปไหนเนี่ย
โอ้ยรอด้วยรอ
รออยู่รออยู่ ข้างในมีอะไรเอ่ย
เอาพี่นนท์หาย
บอกสีให้หน่อย สีดำ
<coughs> ขาว
ขาว
ดำ
ดำ
It seems to be Judy and Linda น่าจะเป็นรูปของ Judy แล้วก็ลินดาเมื่อก่อน โหยมันไม่ใช่ประตูไปต่อเว้ย มันยังอยู่แมปเดิมเว้ย อุ้ย
อะไร
ดูดิ ไล่ไปเนี่ย ขอ ขออ้อมไปดูไกลๆดีกว่า
อ้าวกูอยู่บนหัวใครเนี่ย
ขออ้อมไปดูไกลๆ เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างหรือข้างบนก่อน ข้างบนคุยได้ไหมถ้ามันคุยได้
เฮ้ยมันมีสองตัวเลยเหรอมันมีอีกตัวนึงมีอีกตัวหนึ่งข้างล่าง
มันควรจะคุยได้ปะ มันคุยได้ไหม
ไม่มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างโอ้ยมึงคุยดิมึงคุยดิ
ถ้าคุยได้เมาส์ต้องขึ้น
หน้ามันเหมือนคน
กูยัง
แล้ว
คุยไหมล่ะ
กูไม่คุย
ถ้าคุยได้เมาส์ต้องขึ้นแล้ว
กูไม่คุยนะกูไม่คุยนะ
ไม่
กูเอง
หน้าเหมือนคนคุยมากไหมวะ
คือ ถ้าถ้าถ้าคุยได้เมาส์ต้องขึ้นแล้ว กูไม่อยากไปเกิดรถบัสไอ้เหี้ยไม่เอา
มันเดินขวางทางอ่ะไปคุยดิเว้ย
ไม่เห็นมันทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะมันเหมือนอันเนี้ยของญี่ปุ่นอะไอ้ตุ๊กตาล้มลุกอะ
ข้างล่างขวางทางไอ้เหี้ย
เออเจโดนอะไรไหม เจไปคุยดิ
คุยไม่ได้
interact ดิ
คุยไม่ได้ คุยไม่ได้ ใกล้สัส
มันมันเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะ
เอาตัว เอาตัวไปชนมันดิ
ๆคุยไม่ได้ ชนก็ตายมั้งไอ้เหี้ย
ตัวไปชน
เฮ้ยอย่าเสี่ยงดีกว่านะ
คุยไม่ได้ คุยไม่ได้ ไปหนีหนีหนีไอ้เหี้ย ถ้าคุยได้มันต้องขึ้นแล้ว
โอ้ย ไม่เป็นอะไรชนได้ชนได้
ไปดูข้างล่าง แล้วไอ้ข้างล่างชนได้ปะเนี่ย
ตัวชนได้ไม่เป็นอะไร
ไอ้นี่มันชนได้ปะเนี่ย
ข้างล่างก็น่าจะชนได้
ไม่รู้มึงลองดิ
ไปกลัวไปกลัว ไป
เฮ้ยเหี้ยสอดแทรกมา
<laughs>
อุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอันเนี้ยมันมันห้อง เรือนแม่งบิดเบี้ยวว่ะ
อะไรอ่ะ
ห้องละหมาด
สควิดเกมหรือเปล่าเนี่ย
เอ่อต้นไม้ไอ้เชี่ยกูเวลากูเห็นห้องแบบนี้รู้สึกยังไงไม่รู้ว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งอะ ปะ อาทิตย์จากอาร์เจนตินาไหมนี่
นี่ทำไมมัน มันดู
ไม่ไม่ ไม่เวลาเห็นห้องห้องแบบห้อง
จิตวิทยา
paint สีแบบนี้เออห้อง paint สีอย่างนี้กูรู้สึกยังไงไม่รู้อะรู้สึกแบบ
อนุบาลจังวะ
เหมือน มัน ไม่มันรู้สึกแบบคุ้นเคยอ่ะ
มันจิตวิทยาไง
เป็นเหมือน
เนี่ย
มึงดู
อันนี้ไงเป็นเวียด
มึงดูรูปข้างห้อง
เข้าประตูมากดเข้าประตูมา
คออ่ะ เป็น
ไป
เข้าประตูมา
แบบเวียดคอที่แบบเป็นสถานที่ที่คุ้นเคย
entering ใช่ นึกถึงตอนกูอนุบาลเลย
อ่า เอามามา
เอาล่ะยังไม่จบนะครับ
เหมือนเคยเห็นในฝันตรงนั้น
เออเออใช่แบบแบบเหมือนเคยเห็นในฝันนะ
Strange เฮ้ยคือเราต้องไปทางเออมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้นะสั้นๆใกล้ๆ
เอ๊ะ
เปียโน everything in this place is so fake looking ดูปลอมไปหมดเลยนะของในที่ที่นี้
มึง ไป ไหนกัน เลิฟเลิฟอะไรอ่ะ
หนึ่งปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
พวกมึงเคยแบบรู้สึกเหมือนว่าเหมือนฝัน
ถูกวาดไว้ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
ฝันแบบอยู่บนเปลแต่แบบเปลแรงมากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝันว่าอยู่เลยนะ
เหมือนมึงจะบิน
นี่เป็นของเล่น
ฮะ
รถตัวตลก
ฝันว่าอะไรนะ
ที่มีเลือดเล็กน้อยบนที่นั่ง
ฝันว่าแบบเหมือนมึงอยู่บนเปลอ่ะบนบนแบบบนเปลแล้วเปลแม่งไกวแรงมากเหมือนมึงจะบินได้อ่ะ
เออ กูไม่เคย
ไอ้เหี้ย แบบรู้สึกแบบ
เฮ้ยมี
แต่กูเคย
เสียวทั้งตัวเลย
ผีมีผีมีผีมีผีเราต้องเดิน
ลองเดินไป
แต่กูเคยนั่งชิงช้าแล้วเชือกขาดอะกู
เขาวงกตตรงนี้แล้วมัน
คือมันเป็นเขาวงกตเหรอ
เลยแบบไม่ค่อยชอบในการนั่งอะไรแบบนั้น
ระวังนะ ระวังนะมันมันจะมีไม่มันจะมีทางตันมันจะมีทางตันที่เป็นกระจก
เฮ้ย
มันเป็นมันเป็น
เห็นไหมเห็นไหม
เหมือนอันนั้นป้าอารมณ์แบบ
มิเรอร์ โอ้ลินดาลิน
เฮ้ย
เออ
ดามันมอง
เดินมามันเดินมามันเดินมามัน
ไอ้กระจกอะ
ลินดา
เดินมา
มันมองทะลุมันมองทะลุไม่เป็นไรถ้ากระจกมันมันยิงปืนเหรอ
เอ้า
มันยิงปืนเหรอ
มันมีปืนมันมีปืนมันมีปืน
มันยิงทะลุกระจกมันยิงทะลุกระจก
กูชอบอะกูชอบ
เฮ้ยไม่ไม่มีวิธีไป
มันมีปืนมันมีปืน
เราเราให้มันยิงกระจกไปแล้วเราเราต้องไปตรงที่กระจกมันตันแล้วให้มันยิงกระจกเว้ยให้กระจกมันแตกหมดตายเหี้ย
มันยิง อุ้ยเกือบโดนหัวกูเกือบโดนหัวกู
ก็ดิ
เอ้ยกูชอบอ่ะมันมีปืน
เกือบโดน
ไอ้ดอกนี้
อ่ะ
เป็น
หัวกู
ใช้ปืน
รีเฟกไว้นี่
เกิดไหน
ชาร์จเลย
เอางี้เอางี้เอ้าแล้วมึงเอาปืนมาจากไหนอ๋อไม่ใช่ปืนไฟฉายไอ้สัตว์ ไปปะวิ่งเลยวิ่งเลยซิกแซกซิกแซกซิกแซก เอ ดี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 
เอดีได้นะ มึงเอดีใส่มันอ่ะ
กูวิ่งอย่างเดียวผี
โอ้แม่งทำให้กูนึกถึง
อ๋อ
ผีน่าจะมีตัวเดียว
ตอนเราไปลิฟลี่เลย
กูเอดีกูเอดีกูเอดี กูเอดีแล้วกูอยู่ไหน
ทางไหนต่อวะไอ้เหี้ย
ถ้ามันยิงยิงกระ
กูเอดีแล้วกูตัน
จก
แล้วกูอยู่ไหนไม่รู้ อย่ายิง
กูตันว่ะ
อย่ายิงผม
ไม่ไม่เห็นหน้ามันด้วยเห็นแต่ตา
อย่ายืนนิ่งนะไอ้เหี้ย
มึงกูเจอแล้ว กูเจอทางออกแล้ว
ทางไหนครูเจซ้ายสุดขวาสุดบอกมา
ไม่รู้กูสังเกตแบบมันจะมีแบบอารมณ์มานั่งมานั่งอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มึงกระโดดมาเลยเว้ยแบบมานั่งมันจะมีแบบสองอันชน
เฮ้ยเจอละ
ชนติดกันอ่ะเหมือนกระจกอ่ะ
เจอละเจอละเจอละ
ละเว้นไม่เว้นทางนี้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อ๋อมันเป็นกระจกไอ้เหี้ยเรามองทะลุผ่านกระจกกันนี่
มี มันไม่ใช่กระจกเว้ย้
เย อุ้ย มีหุ่นเพตตี้สาว
อุ้ย
โอ้สวัสดีฉันชื่อว่าเรดี้ เออก่อนที่มันจะจับตัวฉันไปได้นะเออ ก็อะไรอายุเฮียอ๋อจะปล่อยเราเป็นอิสระไหม พวกเราเคยแบบเป็นอิสระในการเคลื่อนไหวนะ ไม่อ่านแหละเฮ้ยฝนตกปะวะแป๊บนึง อ๋อไม่ใช่ลมแรงลมแรงเฉย
ฝนบ้านกูตกแบบ
กดเข้าประตูมากดเข้าประตูมา
วาลินตกนะ
ๆเออไม่ต้องไปฟังมันหรอกไปมันพูดอะไรเลยเอ้ยอะไรอยู่บนหัวกูเนี่ย โหจำบะจำบะ
แม่งตายาก
อ้าวโอเคเข้าประตูมา
ว้า เด้อ
เอาละ Even do we go
Even though we're going through
อันนี้คือ anyway ได้โปรดพยายามสุดความสามารถเพื่อช่วย
สวยว่ะ
Judy เถอะ ไม่บอกก็ช่วยอยู่แล้ว
พาย
นี่มัน Multiverse of Madness Multiverse of Judy
อ่ะยังไม่ได้ดู
มา โอ้ย โอ้พ่อมึงตายนะอีดอกทอง
เอา ไอ้เหี้ยเอา
อีกะหรี่ไอ้เหี้ยมึงออกมาทำไม
โอ้ยหนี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 
ไม่คือ คือเราต้องไปทางไหนวะ อยู่ดีมันก็ออกมา Linda has set up corruption to stop you from leaving.
เอ้า มึงมันเหมือนมีอุโมงค์อยู่นะ
Shoot down to balloon to proceed every passage. Shoot down Shoot down balloon
เสียงดัง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นบอลลูนแล้ว
อยู่ไหน
มองขึ้นไปมองขึ้นไป
เราจะ shoot down ยังไง
มองขึ้นไปมองขึ้นไป
โอเคมันบักมันบักเกี่ยวกูมันบักเกี่ยวกู
อ่า
แล้วเราจะ shoot down balloon ยังไงวะ
มีปืนให้กูเก็บไหม
โอเคมันบักมันบักละมันบักละ
มีเออ มีอะไรที่เก็บได้บ้าง ต้องเก็บก่อน อะไรก็ได้ตอนนี้
ฟันเฟืองเก็บไม่ได้หุ่นมันบักนะเว้ย
ป่าเอ้ย เสียงดังชิบหายเลย ไต่ขึ้นไปตามต้นไม้ เอ้ย อะไร interact ได้ให้ interact เลย
เพลงแม่งโคตร intense เว้นดีตรงนั้นอะเห็นปะมุมกำแพงอ่ะข้างหน้ากูอะมุมกำแพงนี่นี่ข้างหน้ากู
ตรงไหนอะ กำแพงเหรอ โอ้ย ผีฟันเฟืองซะด้วย
อย่าไปทำให้มันหลุดบั๊กล่ะ
มันต้องเป็นอะไรที่
กูได้มาแล้วกูได้มาแล้วกูได้มาแล้ว
มึงเอาอะไร ได้อะไร
อ่ามันคือโมเสสปาเป้าปะ
ลูกดอกเหรอ
ลูกดอกปาเป้า
ลูกดอกอยู่ไหน
เออ นี่ตามมาตามมานี่นี่ตรงนี้ในนี้ในนี้แต่มึงอย่ามึงอย่าเข้าไปนะไอ้เหี้ยนี่เนี่ยมึงเดิน
โหแล้ว
ไหนวะ
หยิบจากตรงหน้าต่าง
แล้วผีอ่ะ
ไหนวะ
อย่าผลักกูนะ ได้ละ ได้ละ ได้ละ
โอ้ไม่ฟังไม่ถูกนะ
วิธีปาง่ายมึงขึ้นมาบนหลังคาบ้านดิ
แตกหนึ่ง
ปลาละหนึ่ง
หลังคาบ้านหลังคาบ้าน
แกเอามาจากไหนวะ
แตกแตกแตก
หมดยังวะ หาไม่เจอ
โอเค
แตก
โอเค
แตกเหี้ยพวกเราแม่งโคตร
โอเค
สวย
ฟรีไฟ
โอเคโอเคแตกหนึ่งแตกสองไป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 
หมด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 
เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตู เข้าประตู โอ้ Jesus Christ
อ๋อ
เหมือนของ
เมื่อจะจบโอ้กูอยากนอนละ
เออ
กูจะไปเล่นวาโลแรนต์
อุ้ยโห เฮีย มึงดูแม่งดิ
เฮีย
อะไรอีก
มึงดูตัวมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮีย
กูยังไม่เห็นกูยัง
ไหน
หลอนจัดไอ้เหี้ยโคตรหลอนน่ะ
ไม่เข้า
อุ้ย ลานบอส
ไหนทำไมกูไม่เห็น
เว้น
เดี๋ยวอย่าอย่าให้กู
ลานบอสกินจิน
อย่าให้กูสู้นะไอ้สัตว์ กูไม่สู้นะ
บอสน้ำ
อุ้ยอ่ะจุลินดา
อุ้ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทำมันได้อะเออ
เราจะมาได้ไกลขนาดนี้อุ้ยโอ้แม่งดูข้างล่างดิ
แกผ่านกับดักของฉันมาได้
เหมือนทางไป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 อีกเรียมหนึ่ง
โหยเชี่ย โอ้เกินไปแล้ววันนี้ แกจะไม่มีทางเห็น Judy มีชีวิตอีกครั้ง แกทำอะไรไม่ได้แกหยุดเราไม่ได้
หน้ามันโง่จังวะ
<laughs> ตามฉันมาถ้าถ้ากล้าก็ตามมาสิ
ตามมาก็ถูก
แกจะไร้อนาคต อ้าวแล้วมันก็ตามให้กูออโต้กูยังไม่ได้บอกเลยว่ากูจะตาม
<laughs>
นานิโคเร นานิ
เฮ้ย
นานิโคเร อย่าบอกนะว่าโคเรนานิโคเรนานิ
เราอยู่ไหนนี่อยู่ underworld เหรอมึงมอง
โคเรโคเรโคเรเนเนโก ต้องไปทางไหนวะ
โคเรนานี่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 โค
ลองขึ้นมาบนเขาดิ
มืดสัส
เฮ้ย คุ้นคุ้น ทางขึ้นเขาแม่งคุ้นเหมือนบ้านลินดาเลยปะเอรารารา โอ้เหมือนประภาคารตรงนั้นอะ
มืดสัสๆอ่ะบอกเลย เฮ้ยนี่อะไร
กูว่าเราเล่นบนเขานี่แหละ
ตัวหนังสือ เฮ้ยกูขี่ม้าเพกาซัสว่ะ
โอ้โห นี่คือเราต้องไปทางไหนอ่ะ
โคตรตึง
กูว่าไปทางที่มีพื้นก่อนแล้วกัน
อ๋อเราอยู่เราอยู่อีกเรียมหนึ่งแน่เลยเราโดดลงมาข้างล่างไอ้หลุมนั่นน่ะหลุมโง่ๆนั่นน่ะเราโดดลงมา
ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปดูไอ้ไอ้ผีตัวบิ๊กบึ้มเลย
เออไอ้เหี้ย
แม่งเสียดาย
โคตรเท่อะ
เฮ้ยตรงนี้กูเห็นสวนสนุกเหรอเฮ้ยไม่กูเห็นทางเข้าโอ้โห
เฮ้ย
ไอสัตว์ ลองดูทางเข้า แม่งลูกตาเหี้ย
เจล่ะ
เอ้าใครตาย
เจล่ะ
ผมไม่ได้ตายไอเจอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไง
ไปกันเถอะ อีคือโซ
อุ้ย
จะมีกับดักปะเนี่ย
พื้นเป็น
This is a bridge เป็นสะพานนั่นเหรอ
To Envy Chamber
เราใกล้จะถึงจุดจุดนี้แล้วใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว
เป็น อา
ใกล้จะถึง ความเป็นจริงแล้ว
Their visiting body น่าจะได้
สะพานนี้น่าจะเป็นสะพานสุดท้ายสู่ลานบอสนะ
มาเอาศพ
I cannot leave until I have all two weapons เอ้าต้องมีอาวุธเหรอ
โอ้โห
อาวุธจากไหน
อาวุธว่ะ
เดี๋ยวจะให้กูสู้จริงดิ
เดี๋ยว
ตายนะน้อง
ก็ต้องสู้
เย็ดว่ะกูชอบมากเลยว่ะเป็นตีบอส
เอ้า
เอาละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
ฮะ
อืม
อะไร
อะไรวะ
อะไร
เมื่อกี้กูโดด
รัก
อะไร
ลงไปตายแล้วกูไปโผล่ที่ไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
ต้องพูดนะ
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย ไล่มันไล่
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน
มันไล่ มันไล่
มีผีมันมีผี
ตัวเหี้ยอะไรล่ะ
ตัวอย่างใหญ่ไอ้เหี้ยใหญ่กว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ เดี๋ยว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  คือคือมึงเสียงตีนแม่ง
มันมาแล้วตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาอาวุธ
เหมือน
เสียงตีนมันอยู่ข้างกูข้างขวา เหมือนจะตามมาปะโอ้ยอาวุธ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  อาวุธอาวุธ
เจอ
มึงไม่
อาวุธอาวุธ
อาวุธละ
ระวังนะ
ไม่ใช่
อาวุธมึงเจออยู่ไหนอันนึงอยู่ไหน
กูรอด
เดี๋ยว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 กูกูหลบหลีกก่อนไม่ไม่กูยังไม่เจอเว้ยแต่กูเห็นอะไรแดงๆที่ กูคิดว่าอาจจะเป็นอาวุธ
กูว่าข้างล่างต้องมีอาวุธ เพราะว่าเราขึ้นมาข้างบน
มันเป็นรูปดาว
Invisible
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันเป็นลูกโป่งไอ้เวน
ว้า กูตาย
Invisible Wall อาวุธน่าจะอยู่ข้างบน
มันทำ มันทำแบบออกมาได้งงอ่ะทำให้กูแบบไม่รู้ว่าทางไหนแบบไม่ควรไปแล้วกูก็จะเดินไปติดกำแพง
เวียนหัวว่ะ เวียนหัว
กูก็เริ่มมึนๆมัน no objective แบบแบบแบบที่บอกไว้เลยว่าต้องไปตรงไหนบ้างไม่มีใบ้ด้วยว่าอยู่ในแถวนี้แถวนี้
เฮ้ยกูเจอ weapon เจอ weapon เจอ weapon น่าจะเป็น crossbow อยู่ตรงเก้าอี้ใกล้ๆไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
อยู่ไหน วิ่งมาเจอครูเจเฉย
ไม่ใช่มันไม่ใช่
กูเจอคอสโบเหมือนกัน
มันเอาไว้เติม
ต้องซื้อ
แปดร้อย Robux แปดร้อย Robux
คือไอ้เหี้ย
นี่ไง มึงต้องเติมมึงต้องเติมมึงถึงจะเข้าไป
แล้วมัน แล้วมัน
เออ
ได้
ไล่กูแล้วมันไล่กูแล้วมันไล่กูแล้วมันไล่กู
เขารักคนเออ
หาอย่างอื่นหาอย่างอื่นโอ้ยเหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วแบบแล้วมึงจะเอามาวางไว้
มันจะอยู่กับที่พื้นเลยเหรอ
มันอยู่แถวเก้าอี้ ตัวนี้มันน่าจะข้ามมาไม่ได้นะ
มาแล้ว
เฮ้ย
มันโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงตรงหัวมัน
มันโดนอะไรอ่ะ
ตรงหัวมันกูได้เคียว
นี่ไงได้ละ
อย่าบอกนะว่าให้หยิบตรงหัวมัน
หยิบตรงหัวมันหยิบตรงหัวมันกูได้เคียวแต่
กูได้แล้วอันหนึง
ไป
โอ้เดี๋ยว
กูตายแต่
มึงมึง
มัน
กูได้
กูตาย
ถืออาวุธ
ยังมีคนเออได้
แล้วกูได้แล้วกูได้สองอัน
กูได้แล้วสองอันกูได้
หมดแล้วได้ไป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 
กูได้สองอันกูได้สองอันกูได้เคียวกับกับหอกหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหอาวุธพลังมหาศาล
สองอัน ไปไปไป เออเออเคลียร์กับของ
มึงลองกดคลิกดูแม่งมี
แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เนี่ยหอกแม่งอาวุธโคตร
มึงลองคลิกหอก
มันอยู่ไหน
เออ
มหาศาลอ่ะ
หอกแม่งมีเอฟเฟกต์
แม่งมึงลองใช้หอกแล้วคิดดูดิ
โอ
เหี้ยหอก้แม่งแบบ
ยพุ่งพูด
แต่เคียวโง่อะเคียวดูโง่มากอะ
นี่ไงเรา
มึงอยู่ไหนกันนี่
<laughs> เกี่ยว
อยู่อยู่อยู่ทางเข้าอยู่ทางเข้าอยู่สะพานอยู่สะพาน
เกี่ยวเกี่ยวหญ้าชาวนาไหม
นี่
เกี่ยวเกี่ยว
เดี๋ยว
โอ้
นาเกี่ยว
กูหา
อ๋อคือ
เกี่ยวหญ้า
ใครไม่เจออ่ะกู
อ๋อคือหอกมันยิงได้ไอ้เหี้ยมึงมาตรงตรงที่เดิมอะตรงสะพานทางเข้ารอมาก่อนโอม
กูหาสะพานไม่เจออ่ะ
เฮ้ยมัน
ขวาสุดหรือซ้ายสุดนี่แหละแต่อยู่ตรงที่มันเกิดไง
ออกเลย
หอกยิงได้เดี๋ยวกูไปยิงแม่งดูก่อน
กูเดินกู เจอลูกโป่งสีแดง
เฮ้ยแต่ว่าเคียวมันดูโง่แต่แบบ
มันมาแล้ว
กลายเป็น third person นะเว้ยใช้เคียว
ใช่
ใช่
กูว่า นี่กูยิงมันกูยิงมัน
อุ้ยไอ้เหี้ยเคียวฟันรัวชิบหาย
พานแม่งอยู่ไหนวะ
มันไล่กู Soybad คุงวันเอ้า
อุ้ย เอ้า
กูกูคิว กูคิวมัน
เออ กูก็ยิงใส่มันตั้งเยอะกูไม่เห็นว่ามันจะตายสักทีกูก็เลยหยุดยิง
นี่ไงนี่ไงแล้วเราหยิบอะไรจากมันได้ด้วยเคียวคู่
เคียวคู่อ่ะ
อะไร
คิริโตะ คิริโตะจะเป็นเคียวคู่
<laughs> กูอยู่หน้าสะพานแล้ว
ไอ้เหี้ยมา
เฮ้ย
เดี๋ยว
มา
มันอยู่ไหนอะ
คือถ้าคือถ้าไม่ฆ่ามัน
เฮ้ยทำไมมึงถืออาวุธสองมือวะ
มาเก็บจากมันคือถ้าเราไม่ฆ่ามันเราจะได้เคียวมือเดียวใช่ไหม
เอ้ย
เลยกูว่า
แต่ถ้าเราฆ่ามันเราจะได้เคียวคู่
ไอ้เหี้ยทำไมมึงถืออาวุธสองมือได้อะ
ไปเถอะ ก็กูฆ่ามันแล้วกูไปเก็บมา ไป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 สู้กับ last boss ดีกว่า
ไม่โอโอถืออาวุธสองมืออะ อ๋อไอ้เคียว
นี่กูก็ถือสองมือ
เดีย
คู่ เฮ้ยกูก็ถือสองมือได้เว้ย
ไปสู้ last boss ไปสู้ last boss เสร็จกูแน่ไอ้เหี้ย
เจอกูดิ
Judy เอ้ยลินดาขอโทษ
ไอ้เหี้ยมีอาวุธละห้าวะ
ลินดามึงเจอกูแน่
Envy Chamber
ได้ข่าวว่ายิงปืนคม
เป็นวีแชมเบอร์
Envy คือความอิจฉา
เนี่ยฝนตกจริงด้วย หวยได้ข่าวว่ายิงได้ข่าวว่ายิงคมเหรอหึลินดากูก็ยิงเหมือนกัน
แชมเบอร์คือพ่อหลวง
<laughs>
มึงมาดิ
Chamber คือพ่อหลวง
อ้าวไปทางไหนวะ
แชมเบอร์คือพ่อหลวง
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
ไปทางไหนอะ
โอ้โห
เออมาเจอกันหน่อยดิไอ้เหี้ยมาเจอกันหน่อยดิ
เดี๋ยวมึงเจอกู
ห้าวะห้าวะ
day all day
เฮ้ยเหมือนกูเจอเหมือนกูเจออะไรบางอย่างอยู่บนท้องฟ้า
มันดีดิ
เขียวๆ
<laughs>
เฮ้ยออกมาหากันหน่อยดิ
โอ้โคตรโพไซดอนเฮ้ยนี่ไงกูเจอละกูเจอทางไปละ
ตรงไหน
ไหน
นายโอมโคตรโง่อะหน้านายโง่อะ
ดิ
ไปตรงไหนครับ
ไหนวะเพื่อนรัก
เอ้าเอาเอากูเจอละ
ตรงนี้ตรงนี้
กูเจอละกูเจอละ
ไหน
ยิงไว้ยิงไว้กูจะวิ่งตามเสียง
ไหน
ยิงยิง
เอ้า
อ๋อกูเห็นแสงละยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
แล้วกูล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นละเห็นละเห็นละ โอ้เอามาส่องแสงสว่างได้ด้วยกูไม่ใช้ flashlight ละ
มึงบอกว่ากูอยู่ตรง
นี่ไงตัวเหี้ยอะไร
กูไม่ใช้ flashlight ละกูบอกตรงๆ
เอ้า
สัตว์เอ้า
เอาเอา อุ้ย
เอ้ยนี่ไงมาดิมาดิมาดิ
จัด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 
อะไร
ก็แป๊บ
โคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงกูหลบก่อนกู
มาดิมาดิ
มึงอยู่ไหน
หลบมุมก่อน
มาดิ สู้กันอยู่
กูไม่
ไอ้เหี้ยโคตรมัน
อย่าใช้
เห็นที่อะไรเลย
มาดิอย่างนัวมัน warp มาดิกูเคียวสองมือกูเคียวสองมือกูเคียวสองมือเคียวสองมืออย่างแรงเคียวสองมืออย่างแรงไอ้เหี้ย
เอ้า เรียบร้อย
เหี้ย มึงมารับกูหน่อย
มันตายแล้วเนี่ย
เอ้าเจไม่ได้วาร์ปมาเหรอ
อ่ะ เราต้องไปที่ไหนต่อไม่เราต้องไปที่อื่นต่อนะเราข้ามมันแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจก่อนรอเจก่อน
สะพาน นะเราข้ามสะพานนี้
เราก็เข้าตรงข้าม
มันก็ไปที่เดียวกันหรือเปล่า
กูอย่างห้าวอ่ะ ใช้ ability วิ่งเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูก่อนถ้าไปทางเจมีอะไร
ปิว
เฮ้ย
กูว่าอุ้ย
โยน
บอสไฟไอ้เหี้ย
นี่ไง
เหี้ย
บอสไฟ
มาดิ
นี่ไงเนี่ยโด
ว่าทำไมมันติดอ่ะ
ยิงตามมัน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 
กูโยนไม่ได้กูติดกูโยนไม่ได้นี่ไงมาดิ มาดิ มาดิ ตามันคือตรงไหนวะ
มันยิงตามกูอ่ะมันยิงกู
ตามันคือตรง
ทำไมกูยิงไม่ได้อ่ะ
ตามันคือตรงที่ส่องแสงปะหรือว่าข้างบน
กูกูยิงโดนไหมนี่โดนอยู่แหละมั้ง
มาดิมาดิอย่างนัวเกมผี
โอ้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  มันมีหินฮิวนะมันมีก้อนหินที่เอาไว้ฮิวอยู่
เกมผีหรือเกมแอคชั่น
มีก้อนหินที่เอาไว้ฮิว
อุ้ยอุ้ยมันยิงปืนมันยิงปืน
โอ้โหโคตรอันตราย
ลินดามึงอยู่ข้างบนใช่ไหม
โอ้กูไปฮิวก่อน กูกูตายกูจะตาย
เอี้ยลินดามันคอยยิงปืนป่ะน่ะ
กูไปฮิวแป๊บ พวกมึงมาฮิวได้นะถ้าอยากฮิว
อ๋อได้เงินเรามีเลือดด้วย เอาโอเว่นหายเมื่อกี้มึงยังยืนอยู่กับกูอยู่เลย
ตีอยู่ ใช่กูเดินอ้อมมาหามุม
กูก็ตีอยู่แล้วมึงอยู่ไหนล่ะ
กูหามุมไง
ตรงนี้ก็ไม่โดน หรือว่าเราควรยิงข้างล่างก่อนวะ
ตามันอยู่ตรงไหนวะ ตามันอยู่ตรงไหน
ไม่มึงเดิน เห็นหัวกะโหลกว่ามันเป็นหัวกะโหลกเลาะอ้อมอ้อ หัวกะโหลกใหญ่ๆหลายๆกะโหลก
เรียบร้อย อย่ามากังๆครับ
โอ้ย complete เรียบร้อย
Judy เหรอ โอ้ ในที่สุดฉันก็กลับมารู้สึกอีกครั้งแล้ว
นี่มันเหลี่ยมหรือเปล่า
ขอบคุณนะฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลยรู้สึกมีชีวิต
มีชีวิต
นี่มัน
มันมี chapter สี่แสดงว่า
Amazing จัง
Judy เหลี่ยม
ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองเมื่อก่อนนะ เมื่อกลับมาที่ โลก
On return to Earth, you will be giving the cash prize for stopping Linda.
ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว ฉันจะกลับมาเป็นคนที่
จะเป็นคนที่
ไอ้โด่งดังของโลก
โด่งดังที่สุดในโลก
จูดารี่เอ้ามึงคิดว่ามันจะง่ายจริงๆเหรอตื่นมา นี่คือความจริงนะ ความผิดอันใหญ่หลวงที่แกสร้างไว้ก็คือการผจญภัยของแกนั้นฆ่าฆ่าฉัน แกบีด the spirit ของฉัน ฉันรู้สึกได้ว่า Judy กำลังแบบ present เนี่ย <laughs> ตอนนี้ฉันควบคุมได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เอา
มีพลังแบบระดับพระเจ้า
และฉันจะกลับมาพร้อมกับมัน โชคดีในการตามหาบางอย่างเส้นทางอะไรคงไม่รู้ของมึง ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าแกแม่งจะจุดฉันได้วะ Judy น่ะผิด ปีศาจมัน invest me <laughs> invest me
ภาษาอังกฤษ
<laughs> การแปลแบบไทยไทยอังกฤษ อ้าวคือมึงจะกลับมาสู้กู
กูเวียนหัวว่ะจะอ้วก
จบเหรอ
กลายเป็น motion sickness แล้ว
จบแล้วเนี่ย ฮอลลีวูด ลอสแองเจลิส ให้เสียงพากย์โดย พันธมิตร Judy Return Red อะไร Carpet Celebration Event วันพุธที่อะไรยี่สิบสามเหรอ เย้มีรถขับมาคันหนึ่งนะครับ I don't know ว่ามันคือคันอะไรหรือว่ามันเป็น end credit ที่ต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มีเสียงวิ่ง อ้าว ทำไมมัน อ๋อ
Thank you Linda Judy's Return
สองคนนี้เดินมาด้วยกันนะ คือลินดากับ Judy เหรอ To be continue คือลินดากับ Judy ตอนนี้กลับมาเดินด้วยกันเหรอ Thank you so much for playing
ได้อะเขียนว่า Thank you Linda นะ Judy's Return
จบ จบแบบฮอลลีวูดเนี่ย skip ได้ไหม ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรให้เครดิตคนสร้างหน่อย เอานิดเดียว อืม Click to support chapter four เออ Judy Return ก็จบไปแล้วนะครับ
โอ้ยเอาไว้ click to support หน่อยดิห้าจุดเก้า Robux
กูเลื่อนเมาส์ออกไม่ได้ด้วยนะ <laughs> แม่งแบบบังคับ support อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ ผมสรุปได้ไม่เอาสรุปง่ายๆ ก็คือเรามาตามหาร่างกายของ Judy แล้วเราก็เจอแล้ว แล้วเราก็ได้สู้กันกับไอตัวที่ควบคุมร่างกาย Judy ซึ่งแบบควบคุมได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้ว่าควบคุมในที่นี้หมายถึงแบบดูดพลังของ
Judy
Judy ออกมาใช้หรือยังไง แต่แบบเหมือนว่าแผนของทางนั้นจะสำเร็จแล้วเขาจะกลับมาเพื่อจัดการเรา ส่วนอัน end credit เนี่ยผมไม่ผมไม่รู้นะว่ามันหมายถึงอะไรที่แบบมีผู้หญิงสองคนเดินส้นสูงมาด้วยกัน อาจจะเป็น Judy แล้วก็ลินดาก็ได้ เรื่องนี้มันอาจจะแบบอาจจะ peak ก็ได้ ใครจะไปรู้ ก็ต้องรอดู chapter สี่ก็น่าจะอีกนานเพราะว่า chapter สามก็ กว่าจะมาไหมเราเล่น chapter สองตั้งแต่ช่วงมันมาแรกๆนู่นก็ นู่นตอนลงคลิปตอนนั้นก็ลงคลิปอยู่ก็นานพอตัวเลย แล้วก็กว่าจะมาถึง chapter สามก็แบบกว่าเขาจะสร้างเสร็จ อันนี้มีอีกเป็น part อีกโอ้โห
ก็น่าจะเดือนสองเดือน
ต่อไปก็ chapter สี่ก็น่าจะแบ่งเป็น part อีก แต่จะไม่รู้ว่า chapter สี่จะในเรื่องเกี่ยวกับอะไร Judy ก็อันนี้ไปแล้วน่าจะมีแค่แบบจัดการตัวใหญ่ๆ beat boss ไปเรื่อยๆ โอเค จบ พอพักผ่อน
อืม
เดี๋ยวไว้ติดตาม chapter สี่นะครับ บ๊ายบุย